อยากขายดีต้องสี่โลร้อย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  สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง Cat Mew Photo Club คลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาขายเงาะนะครับ หลังจากเฮาล่อคอยนะครับเพื่อจะขายสี่โลร้อยนะครับใส่เวลาอันยาวนานเนาะ เฮาก็ได้ไปขายบักนัดนะครับล่อบักเงาะนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับพี่น้องเงาะนะครับ นะครับ สี่โลร้อยนะครับมาแล้วนะครับ นะสีบ่ปานใดในกล่องเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกในลัง นี่ นะครับ สีในลังก็ยังบ่สะใจ เนาะเพราะว่ามันอยู่ในโฮมแดงนี่ครับ บ่ได้เป็นเงาะขัดเงาะยังนะครับเงาะสวยๆนี่แหละนะครับสี่โลร้อยนะครับเพียงแค่ว่านะครับเป็นเงาะสีทองเนาะ เงาะสีทองนะครับแต่ว่ากับหวานร่อนนะครับบ่แพ้เงาะโรงเรียนคือกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นเงาะมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ สวยๆงามๆนะครับสี่โลร้อยทีมงานพรมแดงนะครับของเขาจะบอกตลอดนะครับ ถ้าท่านอยากขายดีนะครับอย่าลืมสี่โลร้อยนะครับ เพราะว่า นะครับมันเป็นสโลแกนของช่องเข้าไปแล้วล่ะอยากขายดีต้องสี่โลร้อย นะครับล่อจังหวะพี่น้องนะครับล่อจังหวะจนกว่ามันจะเฮ็ดได้เนาะแต่ละปีนี่ก็จะมีลูกค้าหลายคนหลายท่านนะครับ เอ่อเฝ้ารอราคานี่ล่ะ นะครับบักเงาะค่อยเป็นตะกินนะครับค่อยเป็นตะกินตะยาก นะครับภาษาบักเงาะซื้อยังแพงแท้เนาะครับพี่น้องนะครับซื้อสี่โลร้อยนี่ล่ะนะครับพายเซ นะครับแกเพื่อนๆนี่ข้าวเดียวกับเบิดแล้วนะครับพูละสองโลสี่โลนี่กินสองคนพอดี นะครับสามโลพ่อกระเทินนะครับญาติกันกิน นะครับแห่งมีลูกมีหลานเพิ่มเข้ามานี่บ่พอกินนะครับถุงเก้าคูณสิบแปด ถุงเก้าคูณสิบแปด นะครับ นี่ลูกค้าเฮานะครับ ถุงละร้อยละร้อยนะครับยกขึ้นรถไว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 โหลดนะครับบ่ต้อง แบบ มานั่นมานี่เฮาคัดให้อย่างดีนะครับคัดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ่ได้ว่า เอ่อเอาลูกเน่าลูกเสียมายัดกันละนะครับคัดร้อยเปอร์เซ็นต์เฮาคัดมาตั้งแต่เดี๋ยวพาไปเบิ่งร้านลูกพี่เฮาเองนะครับ สำเนียงนะครับ ประจำตลาด อุดรเมืองทองเจริญศรีนะครับ ตลาดเมืองทองนะครับที่จังหวัดอุดรนะครับ ซื้อเสียงมาก่อนนะครับลังขาวๆตัวหนังสือสีแดงๆร้านสำเนียงนะครับร้านลูกพี่เขาเองเนาะ กะ ของดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับอันนั้นบ่ต้องสืบนะครับ เจ้าของร้านขายเองนะครับน่าจะมีร้านเดียวมั้ง นะครับ ตื่นแต่เช้ามาขายแต่เช้าๆนะครับเป็นไปบ่ได้ที่จะเอาของบ่ดีมาขายให้ลูกค้านะครับ เท่ากับซื้อขายกันมาพอสมควรนะครับพักหลังได้ยืมลังแล้วพร้อมนะครับปกติได้เช่านะครับใบละร้อย นะครับซื้อไปซื้อมาได้ยืมแล้วนะครับใส่เวลาเป็นปีนะครับ กว่าเราจะให้ยืมนะครับเนื่องจากว่าเขาก็เอาหลายล้านเนาะเอาหลายล้านนะครับ จังสมเขาก็เอาอยู่โชคพัชรีเนาะ บ่ค่อยได้เอาน้ำเพลินบันไดนะครับเพราะเป็นเงาะนี่ก็ขอจัด ร้านลูกพี่ใหญ่เฮานะครับเต็มเต็มนะครับร้านของพี่สำเนียงนะครับอยู่ที่ตลาดอุดรเมืองทองนะครับ ก็บ่ถึงว่าเป็นรีวิวดอกนะครับก็ของดีก็บอกต่อนะครับของดีมากนะครับบ่มีส่วนใดส่วนเสียดอกนะครับ นี่ ส่วนราคาที่รับมานะครับอยากรู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับมื้อนี้เอามาจากลังนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับบ่ได้ลงรายละเอียดในคลิปนะครับผม นี่มีแต่งามๆทั้งนั้นนะครับ ร้านสำเนียง นะครับผม เริ่มฤดูกาลแล้วนะครับคลิปนี้นะครับบ่ได้มีหยังหลายนะครับมาบอกพี่น้องว่าทีมงานพรมแดงเฮานะครับเริ่มแล้วนะครับอยากขายดีต้องสี่โลร้อยนะครับเริ่มเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยเงาะสีทองเนาะจักหน่อยก็สิเป็นเงาะโรงเรียนตามมานะครับสี่โลร้อย นะครับฝากไว้สำนีก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ